สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง PP แทรกเตอร์ครับ วันนี้พามาดูบ่อดินครับ หน้างานที่ลงเมื่อกี้ครับนี่พามาชมบ่อดินครับ อยู่กับ รถขุด KOBELCO sk140lc ครับ หรือ140นั่นเองนะครับ ไม่แกะกล่องครับถอดด้ามมาเลยครับ ไม่แกะกล่องนะครับ คันนี้จัดสดมาเลยครับ3 ล้านกว่าบาทครับ115ครับตัวแรงครับ ของทีมงานครับ นี่ทีมงานใหม่นะครับ จัดมาใหม่ๆเลยครับ140กับ จัดใหม่ทั้งเทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์ก็12ล้อครับจัดมาล้านกว่าบาทครับ แล้วก็รถดำครับ พลัง20ครับคันสีเหลืองที่ผมเคยถ่ายลงครับ ทีมงานดำครับ โรงงานปีนี้เป็นฤดูกาลแรกครับ140ครับ อันนี้117หรือ120ครับไม่แน่ใจ ฮีโน่ FC ครับ ตัวแรง เก่าหน่อยครับแต่ว่า ผ่าเที่ยวเท่ากันครับกับรถใหม่เดิม ไปได้เหมือนกันครับ อันนี้งานลอกนานะครับ ลอกไปแล้วประมาณ300เที่ยวครับ วันนี้ก็น่าจะได้ย้ายบ่อครับ ทำแกว่า ใหม่ล่าสุดเลยครับ โซนอุบลครับ เร็วนะครับใหม่ครับ ยุ่งเอาเลยครับ นี่แต่งคันนาไปด้วยนะครับลอกไปด้วยแต่งคันนาไปด้วย อันนี้ลอกเอาดินข้างใต้นะครับ หน้าดินครับแต่ว่า คือเขาตัด เอาหน้าดินมาด้วยครับ ไม่ใช่ลอกแบบเอาหน้าดินไปหมดนะครับ เอาหน้าดินผสมมาเล็กน้อยครับ ไม่ใช่ลอกไปหมดครับ มันสูงครับเลยต้องมาลอกเอา อ๋อเดินไปด้านตูดครับ ทางมันเนิดครับ จะพาไปชมครับ แคทมา ดันตูดครับ เสียตูดสักทางมันเนิด พอดีน้ำเพิ่งแห้ง สบายครับ มีสองทีมงานนะครับ จะเป็นแคทครับ อาจจะเป็นแคท E 120B ครับ ครับปูหัวยาว คุณปูครับหัวยาวครับ ตรงนู้นเป็นแคท E 120B ครับเป็นทีมงาน กระต่ายมาแล้วครับ อย่างเร็วเลยครับ สับกระต่ายมาเลย ทางมันเนิดหน่อยครับ ตัวเดินสบายครับ ตักเอาหน้าดินครับลงไว้ครับ พอดีน้ำมันสูงครับ น้ำมันก็ขังครับ เลยต้องลอกออก ตักเอาพวกเศษฟางไหมครับ เศษฟางครับคนไว้เป็นปุ๋ยต่อไปครับ แล้วก็ไม่ได้เผาด้วยครับ เสียงเนียมมากครับ มาแล้วครับ มาเรื่อยๆลมแรงนะครับวันนี้ ตักนะครับ จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ เอาฟางลงภูไว้ครับ แล้วก็กบไว้ครับ เดินแนวคันนานะครับ เร็วจัดครับรถใหม่ เห็นแล้วอยากได้เลยครับ แต่คงไม่มีวาสนาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PP แทรกเตอร์ ครับ รอชมคลิปต่อไปครับ